titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หนังเรื่องสเต็ปกล้าท้าฝัน ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ภาพยนตร์แนวสตรีทแดนซ์บอกเล่าเรื่องราวของคนกลุ่มหนุ่มสาว ที่ดิ้นรนเพื่อความฝันของตัวเอง ในภาพยนตร์หวังอี้ป๋อไม่เพียงแค่แสดงความสามารถในการเต้นที่น่าทึ่งของเขาเท่านั้น แต่ยังแสดงบทบาทที่ยอดเยี่ยมของเขาอีกด้วยทำให้ทุกคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่งดงามของเขาจากไอดอลสู่นักแสดง เพื่อขอบคุณผู้ชมสำหรับความรักของพวกเขา ทีมสร้างสรรค์หลักของภาพยนตร์ได้จัดฉายรอบปฐมทัศน์ในต่างประเทศเป็นพิเศษ เพื่อติดต่อกับแฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลก ในวันที่ 8 สิงหาคม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้จัดโรดโชว์ครั้งสุดท้ายในประเทศไทย หวังอี้ป๋อ ผู้กำกับต้าเผิง และผู้สร้างหลักคนอื่นๆ ล้วนเข้าร่วมเพื่อโต้ตอบ และแบ่งปันกับแฟนๆ ในประเทศไทย ว่ากันว่าแฟนๆ ในเมืองไทยนั้นคลั่งไคล้มากๆ ค่ะ ไม่ว่าจะในสนามบิน ข้างถนน หรือในห้างสรรพสินค้า ก็เห็นโปสเตอร์โปรโมทและโฆษณาของหนังเรื่องนี้ ในระหว่างการแสดงโรดโชว์ หวังอี้ป๋อยังมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆ อย่างสนิทสนม ไม่เพียงแค่ถ่ายรูปหมู่เท่านั้น แต่ยังแสดงการเต้นแบบคลาสสิกในภาพยนตร์แบบสดๆ และสอนให้แฟนๆ ได้เต้นตามอีกด้วย หวังอี้ป๋อยังได้แชร์ประสบการณ์และความรู้สึกในการถ่ายทำกับแฟนๆ โดยกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์ในทีมฮิปฮอป เขายังได้ทำงานอย่างหนักและเสียเหงื่ออย่างหนักเพื่อมัน เขากล่าวว่า ผมรู้สึกขอบคุณผู้กำกับและนักแสดงคนอื่นๆมาก ที่ให้โอกาสผมได้ท้าทายตัวเอง และแสดงด้านที่แตกต่างของตัวเอง ผมรู้สึกขอบคุณผู้ชมมากสำหรับการยอมรับและการสนับสนุน ซึ่งทำให้ผมมีความมั่นใจที่จะเป็นนักแสดงที่ดีต่อไป ในตอนท้ายของโรดโชว์ หวังอี้ป๋อยังกล่าวอย่างอาลัยอาวรณ์ว่า นี่คือจุดสุดท้ายของสเต็ปกล้าท้าฝันของเรา และจุดแรกของเราในต่างประเทศ ผมมีความสุขมากที่ได้มาประเทศไทย และสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้น และความเป็นมิตรที่นี่ ผมหวังว่าคุณจะชอบหนังของเรา และผมหวังว่าคุณจะสนับสนุนผลงานเรื่องอื่นๆของเรา ผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว และผมก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับหนังเรื่องนี้ ขอบคุณมากครับ ผมรักคุณ หลังจากพูดจบ หวังอี้ป๋อก็พูดไม่ออก และดูเหมือนว่าเขาจะน้ำตาซึม และเป็นฉากสะเทือนใจ โรดโชว์ของสเต็ปกล้าท้าฝันได้สิ้นสุดลงแล้ว และหวังอี้ป๋อได้ชนะใจผู้คนนับไม่ถ้วน ด้วยความจริงใจ และความสามารถของเขา เราตั้งตารอที่หวังอี้ป๋อจะนำเซอร์ไพรส์และความตื่นเต้นมาให้เราในอนาคต ปัจจุบัน สเต็ปกล้าท้าฝัน มียอดบ็อกซ์ออฟฟิศอยู่ที่ 753 ล้านหยวน หรือ 3.675 พันล้านบาท Hidden Blade มีบ็อกซ์ออฟฟิศอยู่ที่ 931 ล้านหยวน หรือ 4.544 พันล้านบาท และ Born to Fly มียอดบ็อกซ์ออฟฟิศอยู่ที่ 145 ล้านหยวน หรือ 4.124 พันล้านบาท และรายได้รวมบ็อกซ์ออฟฟิศฉายวันแรกในประเทศไทย ในกรุงเทพ เขตปริมณฑล และเชียงใหม่ ทะลุ 850,000 บาท ทะยานขึ้นสู่อันดับ 2 ของหนังที่ฉายในวันเดียวกัน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ